By the way Podcast
Presented by MELANGE ใหม่ กันแดด MELANGE Butter Glow เอส พี เอฟ ห้าสิบ สักได้แล้ววันนี้
สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะ ตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่กับกีตาร์ณัชชาแสนคำและ By the way Podcast นะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับกีตาร์ณัชชาแสนคำแล้วก็พอดแคสต์ อี พี ที่ยี่สิบหกนะคะ ยี่สิบหกแล้ว โอ้โห เสียงต้าเนี่ย บอกเลยว่า อี พี นี้ค่อนข้างที่จะ สะเทือนใจ แล้วก็ประทับใจในเวลาเดียวกันนะคะ <laughs> จริงๆแล้ว อี พี นี้ชื่อ อี พี ว่า บาร์เบอร์แห่งความสุขค่ะ แล้วก็ ถ้าคุณผู้ฟังกำลังรับฟังอยู่ขณะนี้น่าจะรู้ว่าต้ามีความสุขจริงๆนะคะ ก็ ขอบคุณ เคส study จากทีมงานนะคะ คุณ คุณแคทนะคะ ที่ให้อนุญาตให้ต้านำความสุขนี้มาส่งต่อใน อี พี นี้นะคะ แล้วก็ต้าประทับใจมาก ต้าบอกเลยว่าต้าประทับใจมาก เสียงต้ามีความสุขมากตอนนี้ จริงๆแล้ววันนี้ต้าจะอัด อี พี ที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก นะคะ แต่ว่า อี พี นี้ อี พี ที่ ยี่สิบหก เป็น อี พี แรกของวันนี้ที่ต้ามาอัดพอดแคสต์นะคะ ซึ่งตอนนี้ก็ประมาณ สิบห้านาฬิกาสี่สิบสี่นาทีของวันอังคาร นะคะ เป็นวันที่ต้าใช้พลังงาน energy กับการนอนมาก เพราะว่าล้าสะสมนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็คือเพิ่ง ใส่กาแฟไปนะคะ <laughs> ควรจะเห็นว่าถ้าฟังจากเสียงต้าต้าคงนั่งยิ้มอยู่มั้งคะ เพราะว่า อี พี นี้ชื่อ อี พี ว่า บาร์เบอร์แห่งความสุขค่ะ อ่า ทำไมหลายคนคงสงสัยมั้งคะว่าทำไมต้องบาร์เบอร์แห่งความสุขแล้วมันเกี่ยวอะไรนะคะ ต้าก็ได้ขออนุญาตเจ้าตัวแล้ว เอาเป็นว่าเดี๋ยวต้าค่อย ค่อยๆแชร์ริ่งให้กับทุกคนแล้วก็แบ่งปันความสุขไปในเวลาเดียวกันนะคะ ก็ ดีใจกับคุณแคทด้วยนะคะ พอดแคสต์ทุกที่ทุกท่านกำลังได้ฟังอยู่ขณะนี้ก็คุณแคทก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ได้แบ่งปันความสุขไปพร้อมๆกับต้าเลยนะคะ คือวันนั้นประมาณตอนตอนกลางคืนน่าจะประมาณตอน สี่ห้า ทุ่มนะคะ ก็มีผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ ใน ไอ จี ไอ จี ทักต้ามานะคะ ก็เขามีชื่อ ไอ จี ว่าอะไรนะ Just Cat Official เนาะเขาทัก เขาทักมาบอกว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของขออนุญาตปรึกษา มันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของงาน ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของการขายของออนไลน์ แต่ขออนุญาตปรึกษาเรื่องธุรกิจได้ไหม อ่า ต้าก็ไม่ได้ลังเลใจที่จะตอบนะคะ ต้าบอกว่าเฮ้ยเจ๊แคทเดี๋ยวทิ้งข้อความไว้เลย เพราะว่าเดี๋ยว เดี๋ยวต้าเนี่ย จะกลับมาตอบ เพราะว่าตอนนี้ต้าติดอีกสายหนึ่งเนาะ ก็เดี๋ยวต้ากลับมาตอบประมาณเที่ยงคืนได้ไหมอ่ะ อ่า เขาก็เลยบอกว่าได้ได้ไม่มีปัญหาเลย เขาก็ทิ้งข้อความไว้ ข้อความนั้นจริงๆแล้วต้าเห็นตั้งแต่เขาทิ้งไว้ต้าอยากตอบมากแต่ต้าแบบว่าโห กำลังแบบ เขาเลยว่าเออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ใจชื้นมากๆอ่ะใจฟูมากๆเลยเป็นคำถามที่น่ารักมากนะคะคำถามของเขานะคะเขาถามว่าแบบ เออเขากับแฟนเนี่ยมี barber เล็กๆอ่าอยู่ที่จังหวัดภูเก็ตนะคะแล้วก็ barber นั้นเนี่ยเป็น barber ที่ เอ่อเล็กมากอ่ะนะคะก็เล็กมากในจังหวัดนั้นๆนะคะในพื้นที่แล้วก็เขาบอกว่าครั้งแรกเนี่ยแฟนตัดครั้งแรกเนี่ยยังยังไม่มั่นใจในการตั้งราคาก็เลยตั้งไว้ที่ประมาณหัวแล้วประมาณหนึ่งร้อยบาท อ่าทีนี้ก็ มีแขกเข้ามาหลายคนนะคะมีลูกค้าเข้ามาหลายคนจนเป็นเสียงล่ำลือเหมือนกันว่าแบบว่าโอ้โหคือถูกมากๆแล้วก็ตัดดีมากๆเดี๋ยว ขนาดขนาดจ่ายมากกว่านี้ก็ยังภูมิใจที่จะจ่ายยังพอใจจ่ายอ่า นะคะพอมาพักหนึ่งนะคะธุรกิจก็ได้ถูกบริหาร มาพักหนึ่งนะคะคุณแคทแล้วก็แฟนก็เลยน่าจะรู้สึกว่าเอ่อการตั้งราคาของเรามันต่ำเกินไปซึ่งต้ามองว่าไม่มีเรื่องผิดเรื่องถูกในโลกของธุรกิจในการเริ่มต้นนะคะเราอาจจะต้องปรับเปลี่ยนหรือว่าอาจจะต้องเพิ่มเติมในอนาคตได้ถ้าว่าเออก็ดีแล้วเขาก็เลยมาปรึกษาว่าการที่เขาเนี่ยจะสามารถเพิ่มได้ไหมเพิ่มราคาเถิบขึ้นไปอีกนิดหน่อย นะคะหรือว่ายังไงก็เลยมาปรึกษาต้านะคะ ต้าก็เลยบอกว่าต้าก็เลยบอกว่าจริงๆแล้ว เอ่อเรื่องที่สำคัญใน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 ตอนเนี้ยนะคะ ก็ถามว่าถ้าเราไปที่ ลูกค้าเหมือนที่คุณแคทไปก็คือถ้าสมมติว่าเพิ่มขึ้นลูกค้าจะหายไหมและทีนี้เขาก็เป็นห่วงว่าเออกลุ่มเด็กเล็กเด็กน้อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะมัธยม baby baby ที่ยังไม่สามารถหาตังค์ใช้เองได้แล้วปรับขึ้นราคาเขาจะ โอเคไหมต้าก็เลยบอกว่าโอเคเป็นความคิดที่ดีนะเป็นความคิดที่ดีที่ยูคำนึงถึงความสัมพันธ์ของคนซึ่งมันเป็นเส้นบางๆของการบริหารธุรกิจอะค่ะว่าแบบเออความสงสารแล้วก็ธุรกิจเฉือนเลือดเฉือนเนื้ออะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ผู้บริหารหลายคนก็คงเข้าใจแล้วก็หลายคนเคยเป็นแหละนะคะถ้าบอกเออเป็นความคิดที่ดีเลยขอบคุณยูที่มาถามนะ นะคะสิ่งที่ต้าบอกเขาไปต้าบอกว่า เออจริงๆแล้วสิ่งที่ ยูควรทำตอนนี้ถ้าเอาจากต้าเสนอแนะนะ ยูควรทำแบบสอบถาม ให้กับ barber คนที่มาตัดผมของ you แต่ว่าต้าเชื่อว่ากลุ่มของ Gen X แล้วก็ Baby Boom จะเยอะมากเขาคงไม่อยากทำแบบสอบถามในข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์ถูกไหม งั้นจะทำยังไงดีล่ะ งั้นแฟน you เป็น barber ตัดผมเนี่ย โอ้โห ในระหว่างที่ตัดผมแฟน you สามารถโกยข้อมูลมหาศาลจากคนเหล่านี้ได้ คือการค่อยๆที่จะถาม ค่อยๆจะเรียนรู้กับพวกเขา แล้วค่อยๆพูดถึงเรื่องราคาว่าโอเค ผมตัดผมเป็นยังไง ฝีมือผมเอ่อโอเคที่จะจ่ายไหม คุ้มค่าที่จะจ่ายไหมครับ แล้วคุณจะได้ keyword คำระหว่างบรรทัดจากคนพวกนี้แล้วลองเก็บดู เจ๊แคทก็บอกว่าเออโอเค แล้วต้าก็เลยให้ให้ให้ข้อมูลอีกว่า ถ้า you กลัว ที่จะเสียลูกค้า แต่ต้าจะบอกว่า บางร้าน แพงกว่า you เขาบอกว่าบางร้านเนี่ยแพงมากของเขาตั้งหนึ่งร้อยบางร้านเนี่ยร้อยห้าสิบร้อยเจ็ดสิบเขาก็ยังจ่ายโกนหนวดเฉยๆก็ยังจ่ายแล้วบอกว่า แต่รู้ไหมว่าสิ่งที่ barber ของ you ให้มากกว่าคืออะไร barber ของ you คือเจ๊แคก็ได้เล่านะคะแล้วก็บอกว่าคนที่มาตัดผมในร้านเขาอะ แทบจะรู้จักกันหมดอยู่แล้วแล้วจะบอกว่าใช่ barber อื่นอาจจะไม่ได้มีความสุข barber ของ you คือการเข้ามา sit in แล้วก็พูดคุยกันทุกอย่างแบบเหมือนครอบครัวเป็นพื้นที่สบายใจแฟน you เป็นเป็นการบริการที่มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีซึ่ง keyword ของการบริการคือการใส่ใจและความปฏิสัมพันธ์ที่ต้าบอก นะคะเพราะงั้นแล้วค่อยๆเก็บข้อมูลจากพวกเขาและที่สำคัญคือ you ลองคิดภาพการเป็น barber แห่งความสุขและ barber แห่งรอยยิ้มสิ keyword นี้ ที่แตกต่าง อาจจะเป็น barber อื่นอาจจะเป็นสิ่งที่ barber อื่นไม่สามารถให้ได้ก็ได้ คือการที่มีปฏิสัมพันธ์และทุกคนเอาเงินเข้ามากล้าควักกล้าจ่ายเพื่อซื้อความสุขของตัวเอง ซึ่งต้ามองว่าต้ามองการบริการให้ขึ้นเหนือระดับปฏิสัมพันธ์เลยต้าบอกว่าการขึ้นราคาไม่มีปัญหาถ้า you worry ใช่ไหม you ทำ test กับลูกค้า you ถามลูกค้าแล้วค่อยๆเถิบขึ้นไป ถ้าวันนี้ถ้า you เถิบขึ้นไปครั้งเดียวเลยห้าสิบหกสิบ แล้วให้ไปเหมือนร้านอื่นเลยแต่ว่าก็ไม่แปลกที่ลูกค้าจะหายแต่ถ้าวันนี้ you ค่อยๆเถิบขึ้นไปทีละน้อยเศรษฐกิจดี you เห็นใจ you เถิบขึ้นไปอีกพร้อมกับ การดูแลการบริการเอาใจใส่และปฏิสัมพันธ์ของลูกค้าสิ่งที่เขาได้มันจะเหนือกว่าเงินที่เขาจ่ายและเขาจะรู้สึกว่ามันคุ้มค่าเพราะเขาหาซื้อที่ไหนไม่ได้อีก อ่าพอมาถึงตอนนี้ใกล้จบ อี พี แล้วนะคะ เจ๊แคก็เลยบอกว่าขอบคุณมากขอบคุณต้าที่ที่ให้คำปรึกษาแล้วก็เขาเขาบอกว่าเขานอนหลับแล้ววันนี้นะคะต้าบอกว่าใช่ อ่าก็ขอบคุณเจ๊แคทเหมือนกันที่มาเป็น case study ดีๆให้ต้าเป็นยังไงมาแชร์ด้วย อ่าเขาก็จะไปลองใช้วิธีต้าดูนะคะแล้วต้าเลยบอกว่ามันอาจจะไม่มีผิดไม่มีถูกและต้าก็อาจจะไม่ใช่ suggestion ที่ดีเสมอไปไม่ได้เป็นคนแนะนำที่ดีเสมอไปแต่สิ่งที่ต้าให้ต้าบอกว่า วันนี้ถ้าอยู่ปรึกษาต้า ทั้งๆที่เราร่วมธุรกิจอื่นกันแต่วันนี้อยู่กล้าปรึกษาต้าและต้าเป็น ซี อี โอ ที่เป็นมากกว่า ซี อี โอ ไม่ได้ทำงานแค่ในขอบเขตที่ต้าทำแต่วันนี้ไอให้คำปรึกษาอยู่ ไอทำนอกเหนือจากการเป็น ซี อี โอ ได้แล้วทำไม บาร์เบอร์หรือร้านตัดผมของ you ถึงจะตัดผมได้แค่อย่างเดียว เพราะฉะนั้นบาร์เบอร์ของ you คือบาร์เบอร์ แห่งความสุข ได้นอกเหนือการตัดผมค่ะ อี พี นี้ต้าประทับใจมากนะคะแล้วก็ ต้าเชื่อว่าบาร์เบอร์แห่งความสุขของคุณแคทน่าจะส่งความสุขให้กับใครหลายๆคน ว่าการบริการการทำธุรกิจบางที มันนอกเหนือ ในเรื่องของการทำธุรกิจจริงๆ เพราะว่าทุกวันนี้คนยังต้องการความสุขอยู่ รวมถึงต้าแล้วก็ตัวคุณเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะ อี พี ที่ ยี่สิบหก บาร์เบอร์แห่งความสุข แล้วก็กีตาร์ณชาแสนคำ ขอขอบคุณคุณแคทนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณคุณผู้ฟังหวังว่า อี พี นี้จะ made my day สำหรับทุกคนนะคะ กีตาร์ณชาแสนคำก็ขอลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ
By the way Podcast.
Presented by MELANGE.